อ่าสวัสดีครับพันวาชวลิตนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นคำถามที่ถามพันวามานะครับว่า พี่พันวาคะ จะผลิตสินค้าแนวไหนดี ในตอนนี้ที่คู่แข่งเนี่ยน้อยโอกาสสูงความเสี่ยงต่ำบ้าง โอกาสที่จะขายได้ดีนะครับในท้องตลาดในยุคปัจจุบันเนี่ยผลิตสินค้าแนวไหนดีโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาบอกแนวสินค้าให้หนึ่งแนวนะฮะแต่วันนี้ก็จะมาคุยรูปแบบนี้ อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นรูปแบบที่ผมบอกเลยว่าโรงงานผลิตในประเทศไทยหลายๆโรงงานก็ยังไม่เปิดรับผลิตนะครับยังไม่มีลายผลิตตรงนี้ก็คือการผลิตอาหารเสริมแบบเยลลี่นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับแกะให้ดูง่าย นี่ มาแวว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 นี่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 แบบนี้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 แล้วก็ อืมกึบกึบ กึบอืม อืม อร่อยอร่อยนี่นี่แบบนี้เขาเรียกว่าแบบเยลลี่นี่สะบัดสะบัด อ่าสะบัดปุ๊บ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 สะบัดสะบัด เห็นไหม เห็นไหม นะอืมเนี่ย เยลลี่รูปแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้ได้รับความนิยม นะครับเดี๋ยวพูดไปกินไปก็เลย ได้รับความนิยม แล้วสินค้าประเภทเนี้ยมันก็จะมีแบบซองแบบนี้ใส่ถ้วยก็ได้แต่ว่าใส่แบบนี้จะสวยครับแล้วก็สกรีนซอง จะสวยมากฮะถ้าถ้าถ้าสมมติสกรีนซองนะ ทีนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวปั๊ม อืม <laughs> อร่อย อร่อยโอเค เยลลี่พวกเนี้ยฮะในรูปแบบเนี้ยเนี่ย เหนียวเหนียวนุ่มเดี๋ยวแบบเนี้ยโอ้ยหล่นแบบเนี้ยแบบเนี้ยเหนียวหนึบแบบเนี้ย มัน ผลิตแบบได้ได้แบบไหนบ้างเป็นเยลลี่ประเภทดีท็อกก็ได้นะ ประเภท จะเอาแบบผิวขาวผิวใสก็ได้หรือบำรุงผิวก็ได้นะครับหรือประเภทลดน้ำหนักก็ได้ประเภทบำรุงร่างกายก็ได้ประเภทเป็นเวย์โปรตีนก็ได้ครับจริงๆเวย์โปรตีนเนี่ยสมควรจะเป็นแบบเยลลี่ได้แล้วนะครับ นะครับเวย์โปรตีนเวย์โปรตีนในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบชงแล้วก็ต้องต้องตักมานั่งชงกินนี่ไม่ต้องนะฉีกซองบีบก็กินนะนะครับหรือบำรุงสายตาก็ได้แบบบำรุงสมองก็ได้แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการผลิตแบบสรรพคุณแบบไหนเนี่ยเยลลี่ นะครับแล้วก็มันเคี้ยวมันอร่อย เราจะทำเป็นรสส้มก็ได้รสเชอร์รี่ก็ได้รสสตรอเบอรี่ก็ได้บลูเบอร์รี่ก็ได้สี สีส้มก็ได้สีแดงก็ได้สีชมพูก็ได้สี อะไรก็ได้ที่ลูกค้าชอบอะครับนะครับและต้นทุนก็ไม่ได้สูงนะก็ฝากรูปแบบตัวนี้นะมันจะเป็นอีกตัวที่ตอบโจทย์ในตลาดว่า ผลิตอะไรที่คู่แข่งขันน้อยนะครับมีความเสี่ยงต่ำและก็โอกาสสูงก็นี่แหละครับรูปแบบประเภทเยลลี่ท่านลองดูนะครับฝากด้วยไปละไปละอ๋อ อืม อุ้ยอร่อย